นำมะพร้าวนะคะมาคั่ว ให้หอมเหลือง ให้ออกเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะจึงจะใช้ได้คั่วให้แห้งนะคะ จากนั้นก็มีส่วนประกอบก็คือส้มโอนะคะมีส้มโอแล้วแกะเอาไว้ค่ะ ส้มโอแล้วก็ กุ้งแห้งทอดค่ะ ถั่วลิสงคั่ว น้ำกระเทียมดองพริกสด น้ำปลา ผักชีใบเลื่อย พริกแห้งทอดค่ะแล้วก็มีมะพร้าวคั่ว นะคะพริกเผาค่ะน้ำพริกเผานะคะ จากนั้นเราก็นำเอาน้ำปลากระเทียมดองพริกทอดพริกสดนำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ เมื่อผสมกันดีแล้วเราก็จะใส่ กุ้งแห้งทอดนะคะกุ้งแห้งก็จะมีความกรอบกรอบ ใส่น้ำตาลทรายนะคะเพื่อตัดรสแล้วก็ มะพร้าวคั่วนะคะมะพร้าวที่เราคั่วเอาไว้นะคะ ลงคลุกเคล้าแล้วก็ถั่วลิสงคั่วนะคะคั่วเองหมาดๆเลยค่ะ <laughs> มันจะได้มีความหอมถ้าเราทำสดๆวัตถุดิบเรามันสดมันก็จะมีความอร่อยนะคะ ผักชีใบเลื่อยนะคะใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ส้มโอส้มโอนี่ต้องดูนะคะว่าชิมรสชาติก่อนว่าเปรี้ยวไหมแต่ส้มโออันนี้นี่ kunya channel เลือกส้มโอที่มีความ อมเปรี้ยวนิดหนึ่งค่ะ ก็ไม่ต้องเพิ่ม มะนาว นะคะคือได้รสชาติพอดีค่ะ ส้มโอมีรสชาติ หวานอมเปรี้ยวนิดหนึ่งค่ะกำลังพอดีเลยนะคะเราก็จะคลุกเคล้าเข้ากับเครื่องยำนะคะ เสร็จแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟนะคะก็คือเราจะจัดใส่ใบชะพูหน้านี้ก็ใบชะพูงามเลยล่ะค่ะ มีความเขียวในหน้าฝนนี่ใบชะพูก็จะมีความงาม เราก็จะใช้ใบชะพูนี่แหละ เป็นผักเครื่องเคียงนะคะ นี่ค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เราจะใช้ใบชะพูนะคะห่อ ห่อห่อยำส้มโอเรานี่ค่ะ ตักขึ้นมาแล้วก็ห่อใบชะพูนะคะ มาค่ะ ทานด้วยกันค่ะ อร่อยมากเลย รสชาติพอดีเลยค่ะ ส้มโอก็ไม่เปรี้ยว พอดิบพอดี อร่อยจริงๆค่ะ ทานด้วยกันนะคะ ยำส้มโอค่ะ